ครับวันนี้ถ้ามา ดอทคอม มาอยู่บน รถไฟเล็กนะครับ วันนี้ ผมจะพาชมเมือง ยามค่ำคืนนะครับ จะดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ครับนี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนของจังหวัดระยองนะครับ ช่วงนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับ ช่วงนี้ช่วงรถเยอะสักหน่อยนะฮะ อันนี้นะครับบรรยากาศ ต้องนั่งไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่า จะวิ่งไปไกลแค่ไหนนะฮะ ครับนี่นะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มป่าๆแล้วนะครับ ตามร้านค้าร้านขายก็เริ่มปิดกันเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีแล้วนะฮะ มีเหลือก็ไม่กี่ร้านเลย แต่คงจะถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ นี่นะครับทางเลี้ยวแล้วนะฮะ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลมากครับ แถบนี้จะเป็นแถบร้านค้าร้านขายนะครับ มีร้านอาหารมีของ ของที่ระลึกนะครับ ตอนนี้รถติดนะครับ ครับนี่นะครับ นี่เป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับทานข้าว ครับนี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนของ ในตัวเมืองจังหวัดระยองเรานะครับ ตรงนี้ถนนยมจินดานะครับ รถก็จะพาเราชมไปรอบๆนะไปไปเรื่อยๆนะฮะ ครับมีเพลงให้ฟังด้วยนะฮะ ฟังไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ เป็นร้านข้าวนะครับ ครับสำหรับฝั่งนี้จะเป็นสวนศรีเมืองนะครับ แต่ว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเพราะมืดนะฮะ
พักผ่อนกันสักครู่หนึ่งสำหรับสาวๆ
เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ แถวนี้ติดไฟสวยงามนะครับต้อนรับ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า งานส่งท้ายปีเก่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะฮะ อ่า แต่นี้จะเป็นสถานที่ราชการนะครับ แต่นี้ประดับไฟสวยงามฮะ แถบนี้จะเป็นสถานที่ราชการทั้งหมดเลยนะฮะอย่างตรงที่ผ่านมานี่เป็นสถานีตำรวจนะฮะ
มีความน่ารักรอคุณอยู่ที่เวทีนะครับ ลำดับต่อไปแล้วมาจากรถหน้าเวทีเลย พร้อมแล้วเดินมาหน้าหน้าเวทีเลยนะครับ
ตรงนี้เป็นตลาดนะฮะ ตลาดวัดลุ่มครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นคนจะขายเยอะฮะ นะก็จะมีสองซอยนะครับ ตลาดประจำตัวจังหวัดระยองนะครับ ครับเที่ยวทั่วไทยไปกับไปกับทับมา ดอทคอม นะครับ วันนี้เราพามาเที่ยว ยามค่ำคืนบ้างครับ ตอนนี้จะถึงที่หมายของเราแล้วนะฮะ ครับก็จะวนมาจอดชานชาลาที่เราขึ้นมาสักพักเนี่ยฮะ ครับก็แค่นี้นะครับผม เที่ยวทั่วไทยไปกับทับมา ดอทคอม นะครับ